นักร้องนักดนตรีแนวลูกทุ่งครับก็มีหลายรุ่นหลายวัยและก็นักเต้นหรือหางเครื่องก็มักจะเต็มไปด้วยหนุ่มสาวครับวัยละอ่อนที่หลายคนเห็นแล้วก็ชินตากันแล้วนะครับแต่วันนี้ครับรายการ Made in Thailand ได้สืบทราบมาว่าที่อำเภอสันทรายนะครับในจังหวัดเชียงใหม่มีวงดนตรีลูกทุ่งที่พวกเขาเรียกตัวเองว่าวงดนตรีลูกทุ่งย้อนยุคคนเฒ่าเจียงใหม่ครับ ซึ่งทั้งนักดนตรีนักร้องยันหางเครื่องวงนี้ทุกคนมีอายุไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีครับ
วงดนตรีคนเฒ่าเชียงใหม่เกิดจากการรวมตัวของกลุ่มผู้สูงอายุ ใน จังหวัดเชียงใหม่โดยเฉพาะยิ่งในเขตพื้นที่ของแม่โจ้แล้วก็อำเภอสันทรายของเรา ผมเนี่ยไปเป็นผอ.โรงเรียนเด็กพิการที่จังหวัดสุพรรณบุรีเจ็ดปีแล้วตอนที่อยู่จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยเราก็ไปเอาชาวบ้านซึ่งซึ่งเขามีความชอบในเรื่องของดนตรีอยู่แล้วจังหวัดสุพรรณบุรีนะเขาก็มาเล่นทำเป็นวงเล็กๆขึ้นมาของหมู่บ้านเราตั้งชื่อว่าวงทอผู้เฒ่าปรากฏว่าทางเชียงใหม่ก็บอกว่าท่านผอ.กลับไปที่เชียงใหม่แล้วเนี่ยขอไปทำวงดนตรีแบบนี้ได้ไหมแต่เราอยากจะทำแบบเต็มรูปแบบเลยทำใหญ่ๆเลยทำให้มันเหมือนกับวงดนตรีลูกทุ่งสมัยเก่าจริงๆอายุรวมกันก็เป็นพันครับสูงสุดก็แปดสิบแต่ต่ำกว่าห้าสิบไม่มีเลยครับ
และโชคดีครับที่วันนี้เรามาถ่ายทำนี่พอดีกับที่วงดนตรีลูกทุ่งย้อนยุคคนเฒ่าเจียงใหม่เขามีการนัดซ้อมกันก่อนจะไปแสดงโชว์จริงๆในงานครับพอได้เวลาปุ๊บลุงลุงป้าป้าแต่ละท่านนี่ก็เดินทางมายังที่นัดหมายด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มครับแหมดูสิครับใบหน้าแต่ละท่านนี่มุ่งมั่นกันซะจริงๆเลยล่ะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ผมจะต้องเรียกว่าคุณพี่ คุณน้า หรือคุณป้าดีครับ
ตอนนี้เป็นทั้งคุณย่าคุณยาย
ป้าทำตำแหน่งอะไรข้างในวงนี้ครับผม
อ่าเป็นนักร้องในวงค่ะ
ครับ
เงาเสียงของบุภาสายชน
อ่ายมบ้าบ้านเจ้าค่ะ
บ้านเจ้าค่ะใช่ค่ะ
อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ
ยมพบาลเจ้าขา
ตะกี้ผมเห็นป้ายืนทำอะไรอยู่ครับตะกี้ยืน
อันนี้แอบดูเขาให้ให้ให้ร้องเพลงวัยรุ่นซะหน่อยคนแก่แล้ว
อ่า แต่แอบเห็นป้ายื่น ป้าดูเนื้อไก่มากนะ ยังไงครับ
ลืมแว่น <laughs> ต้องส่งต้องส่งสุดแขนค่ะ
ลืมแว่น ลืมแว่น สุดสุดแขน สุดแขน พอเข้ามานิดนึงเริ่มเบลอร์แล้ว ไม่ได้ไม่ได้นะโอเคโอเคอย่างนี้ฮะ
ไม่ได้แล้วค่ะไม่ได้เบอร์เบอร์เบอร์
หน้าที่ของลุงช้างครับในวงดนตรีนี้ทำอะไรครับผม
เป็นนักร้องนำแนวเสียงของไวยพจน์พุทธสุพรรณและก็สุรพลสมบัติเจริญ
สุรพลครับผม สุรพลสมบัติเจริญครับ
คนใต้ใจซื่อครับ
อ่าครับ จัดเลยครับ
คนใต้ไม่เคยหลอกใครน้องจงเชื่อใจพี่หน่อยคนดี
อ่า โอเค เฮ้ เฮ้ สวัสดีครับคุณป้าครับ สวัสดีครับผม หางเครื่องป้าเต้นเพลงอะไรครับ
เต้นทุกเพลงอะเนาะ
ทุกเพลงเดี๋ยวป้าต้องพกยาดมไหมครับ หลังเวทีมีไหม
มี
มีติดตัวด้วยเดี๋ยวป้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีติดตัว
มี
อันนี้ไม่ได้เตรียมนะฮะนี่ไม่ได้เตรียมนะฮะท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ
เจ้า
ยาดมใช้ทุกครั้งนะนะสุดยอดครับแข็งแรงออกกำลังกายยังไงป้า
เจ้า ออกออกกำลังกายที่บ้านทุกวันนะ
ฮะทำอะไรครับ
ที่วัดอะ
ฮะ
แดนพ่อง
อะไรนะฮะ
มวยจีนพ่อง
มวยจีน มวยจีนนะครับ
ค่ะ
ซักท่าป้าซักท่าเอาแล้วซักท่ามวยจีนซักท่าป้าปากของปากของปากของเอาแล้ว
แม่ถึงแม้สมาชิกในวงทุกคนนั้นจะอยู่ในวัยห้าสิบอัพครับบางครั้งร่างกายก็อาจจะไม่เอื้ออำนวยไปบ้างแต่สังขารนี่ก็ไม่อาจจะขวางหัวใจที่พร้อมจะลุยของบรรดาลุงลุงป้าป้าเหล่านี้ได้แล้วนะครับและที่เห็นอยู่นี้ก็คือคุณม้าครับผู้ที่มากความสามารถท่านนี้แหละครับที่อาสาเข้ามาช่วยควบคุมวงและก็ดูแลงานภาคดนตรีทุกอย่างเลยล่ะครับ
พื้นฐานคือผมมีหน้าที่ดูแลวงจัดสรรให้ให้เข้าที่เข้าทางผมมีพื้นฐานคือจากการที่ผมควบคุมวงทำโน้ต คุมร้องก็เคยเคยร่วมงานกับแกรมมี่ทำหน้าที่เรียบเรียงผมดีใจที่มันอยู่วงคนเฒ่าเพราะว่า เวลาเรามาเห็นคนเฒ่าคนแก่ผู้มีสูงอายุเขามาเล่นแล้วเขามีความสุขเราก็รู้สึกสุขใจครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าดีกรีของครูมาร์กนี่แกไม่ธรรมดาเลยนะครับสุดยอดทั้งฝีมือแล้วก็จิตใจเลยล่ะครับมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมคงอยากจะรับชมรับฟังแล้วก็เห็นความสามารถทางด้านดนตรีของเราบรรดาศิลปินวัยดึกกันแล้วใช่ไหมล่ะครับเอาละครับอย่าช้าอยู่ใหญ่ครับเราตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ และตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่วัดห้วยเกียงในอำเภอสันทรายนั่นเองครับซึ่งบรรยากาศก่อนที่จะทำการแสดงในวันนี้ก็จะเป็นพิธีแห่เทียนในวันวิสาขบูชาก็เรียกได้ว่าพออิ่มบุญเสร็จก็จะได้ชมโชว์กันทันทีเลยล่ะครับ ครับ
ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักรังก่อนนั้นเคยรันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันเราสุขใจฝันที่เชยชวน ห่างไปสุดพรำครวญหนาวลมกับหวนรักไกลกัน
ตั้งแต่รังสิตไปจนติดพระอินทร์พหลโยธินมีของกินไม่น้อยแม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านแผงลอยปากนิดจมูกหน่อยแม่นางร้อยพวงมาลัยสะพานรังสิตเชื่อมติดใต้เหนือมีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจดใต้วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนเขาติดมากมายแต่เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบ ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ฉันน่ะกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
อายเอ้ยบ่มีใจหาข้าเจ้า แล้วนอ เฮาเกยจอยซอดีซึ้งตีสาร ป่าโต
เสียดายที่เกิดมาจน สู้ทนฟังคำเย้ยมา
ม่วนเจ้า
ม่วนเจ้าเคยชมมาก่อนไหมครับ
ม่วนแต่แต่ เคยค่ะ
เคยชมเรียกว่าเป็นแฟนเลยเป็นแฟนคลับเลย
ค่ะ
เป็นแฟนคลับเลย
เป็นไงบ้างครับจากวงดนตรีซึ่งถูกก่อตั้งจากบุคคลที่ร้องและก็เล่นดนตรีไม่เป็นสักชิ้นครับแต่กลับใช้หัวใจที่รักและก็มุ่งมั่นมองเห็นในความสำคัญของคนยุคก่อนๆจนรวบรวมพวกเขาให้ได้มาทำในสิ่งที่ชอบเหมือนๆกันครับส่งต่อความสุขให้ผู้คนได้ชมทางรายการก็ต้องขอชื่นชมแนวความคิดของคุณประหยัดทรงคำและก็สมาชิกในวงทุกท่านด้วยนะครับและสำหรับผู้ชมท่านใดสนใจจะติดต่อวงดนตรีลูกทุ่งย้อนยุคคนเฒ่าเจียงใหม่ไปแสดงก็ติดต่อได้เลยนะครับที่สำคัญครับค่าจ้างของวงดนตรีนั้นเขาไม่ได้เรียกร้องนะครับแต่เป็นความดีแบบจิตอาสาที่แล้วแต่จะให้ครับใครสนใจทางวงเขาก็สามารถรับงานแสดงได้ทั่วประเทศเลยนะครับและท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณโรงแรมพรพิงทาวเวอร์เชียงใหม่สำหรับที่พักสุดแสนสะดวกสบายที่เอื้อเฟื้อให้กับทีมงานด้วยนะครับ